勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดล Evil Trigger นั่นเอง สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น Ultra Monster Series เบอร์ EX นะครับผม แล้วก็เจ้าตัวละคร Evil Trigger ตัวนี้นะครับ ก็ปรากฏตัวใน Ultraman Trigger Episode Z นะครับผม ถ้าใครที่ดูในโรงภาพยนตร์ไม่ทันเนี่ย ก็สามารถดูได้ในแอป Freezer ได้เลยนะครับ แต่รู้สึกจะต้องสมัครพรีเมียมนะ แล้วก็อันนี้ไม่มีใครจ้างนะครับ ช่องทางถูกลิขสิทธิ์ก็สนับสนุนกันเยอะๆนะครับผม นั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ soft กันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไปดูรายละเอียด soft เรามาดูในส่วนของ tag กันก่อนนะ ในส่วนของ tag เนี่ยก็จะมีรายละเอียดทั้งส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักเขียนไว้เลยนะครับ นี่เลยนะ ส่วนสูง 54 เมตร น้ำหนัก 44,000 ตันนะครับ เบอร์ EX นะครับผม แล้วก็มีรูปของ Evil Trigger นะครับ แหมเท่จริงๆนะครับผม พื้นหลังเป็นสีม่วงเลยนะ เท่มาก แล้วก็ด้านในนะครับก็เป็นรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายนะครับ อย่างคิดแอนขายนะ ถ้าใครสนใจเจ้า soft Evil Trigger ตัวนี้หรือ soft อุลตร้าแมนอื่นๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้ในเว็บนี้เลยนะครับ เว็บคิดแอนขายนะ อันนี้เขาก็ไม่ได้จ้างแต่ผมขายให้นะครับ มาดูรายละเอียดของ soft กันเลยดีกว่า นี่ด้านหน้า สวยงามมากนะครับ คือเป็น soft ไม่กี่ตัวนะที่ผมมองรอบแรกแล้วผมรู้สึกว่ามันลงสีค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ถ้ามองดูดีๆแล้วก็ นั่นแหละนะ ก็คือ soft ยุคนี้นะ สีด้านหน้าก็ลงไม่ครบแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะราคาก็อยู่ใน rate ที่จับต้องได้นะครับ ไม่ได้แพงเวอร์วังนะ ได้ขนาดนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ นี่ด้านหลังสีดำหมดเลยนะครับเนี่ย เหมือนใส่เสื้อกล้ามเลยนะครับเนี่ย ตัวแขนเป็นสีเทานะครับ เสื้อเป็นสีดำเอ้ยเสื้ออะไรตัวนะครับ มาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนี่เป็นไง คืองานปั้นสวยงามมากเลยนะ รายละเอียดแบบแผงอก ข้อเท้า ข้อแขนอะไรเงี้ย ข้อมือนะ แบบลายโบราณโบราณมาครบเลยนะครับ สวยงามมาก คือถ้าลงสีครบอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่สวยสุดๆเลยนะครับ นี่สวยงามมาก แต่คือเสียดายมากเลย คือตัวของผมที่ได้มาเนี่ย สีมันถลอกด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ก็ถลอก ตรงนี้ถลอก ตรงนี้ก็เหมือนจะถลอกอีก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือราคามันไม่ได้แพงมากมายนะครับ ได้เท่านี้ก็คุ้มแล้วนะ ซื้อ soft แบบนี้มาก็ต้องทำใจเรื่องการลงสีนะครับ สวยงามจริงๆสวยจริงนะนี่ผมไม่ได้ไปชดนะครับ คือแบบตัวนี้ทำสวยดีนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับ สวยงามมาก ใต้เท้า คือผมชอบมากเลย คือตัวไหนผมชอบผมก็ซื้อนะครับ ตัวไหนที่ผมซื้อมาแสดงว่าผมชอบนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวโมเดล Evil Trigger นะครับสำหรับตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผม ใครที่เป็นแฟน Ultraman Trigger เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับตัวนี้คือเท่จริงๆนะครับ โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย